ตอนนี้มาอยู่ที่ถนนอิสรภาพ <laughs> พิพิธภัณฑ์กุฎีจีน ชั้นบนสุดจะมีระเบียงเล็กๆที่ขึ้นมาแล้วก็สงบมากเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา ชุมชนกุฎีจีนเป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีวัฒนธรรมโปรตุเกสหลงเหลืออยู่ นี่คือโบสถ์ซานตาครูซ ข้างในสวยงามมาก เดี๋ยวเราลงจาก ลงจากชั้นบนก่อน สูงชัน มากับเซนเซ วรวุฒิเซนเซ แล้วก็เซนเซญี่ปุ่น วันนี้มาเยี่ยมพิพิธภัณฑ์กุฎีจีน เราจะเห็นสิ่งของต่างๆที่หลงเหลือมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง ที่สร้างโบสถ์ซันตาครูซนี่ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง มีกระต่ายขูดมะพร้าว มีหินบดยา มีเครื่องชั่ง ชั่งถ่วงน้ำหนัก นี่ที่อยู่ของบรรพบุรุษที่ดูแลโบสถ์ ข้างล่างจะมีพิพิธภัณฑ์อีก ในสมัยกรุงธนบุรีจะมีย่านโปรตุเกสอยู่ตรงนี้ อยู่ฝั่งแม่น้ำนี้ของโปรตุเกส Portuguese District นะ ส่วนย่านฝรั่งเศสอยู่ตรงนี้ French District แล้วก็ป้อมวิชเยน ป้อมวิชัยประสิทธิ์อยู่ตรงนี้ แล้วก็หมู่บ้านโปรตุเกส วัดซันตาครูซที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้ และนี่ย่านการค้า สมัยกรุงธนบุรีก็สอง สอง พศสองสามหนึ่งศูนย์เนาะ มีการค้าขายแล้วก็นำวิทยาการต่างๆเข้ามากำเนิดกุฎีจีน โปรตุเกส สี่พัน คนช่วยกู้เอกราชตอนที่สู้รบกับพม่า แล้วก็พระเจ้าตาก ก็กู้เอกราช แล้วก็เริ่มช่วงนั้นเป็นยุคที่อังกฤษปฏิวัติอุตสาหกรรม แล้วพระเจ้าตากก็พระราชทานที่ดินให้ชาวโปรตุเกส เจ็ดสิบเก้า คนนะ อ่า แล้วก็เลยเริ่มตั้งหมู่บ้านโปรตุเกสชื่อหมู่บ้านแม่พระลูกประคำนะ เรียกว่าฝรั่งกุฎีจีน เรียก เรียกชาวฝรั่งที่อยู่เนี่ยว่าฝรั่งกุฎีจีน แล้วก็มีการสร้างโบสถ์ นี่คือโบสถ์ โบสถ์หลังแรกปีพศสองสาม สองสามหนึ่งสอง หรือว่าพศหนึ่งเจ็ดหกเก้า นี่คือโบสถ์หลังที่สอง ตอนนี้เริ่มมีสัญญาเบลลิงมาแล้ว แล้วก็โบสถ์หลังที่สามคือโบสถ์ปัจจุบันซันตาครูซที่เราเห็นอยู่ที่ชุมชนกุฎีจีน ช่วงแรกที่มหัศจรรย์มากก็คือ มีชุมชนโปรตุเกสมาช่วยกู้เอกราชนะ สี่พัน คนเนี่ย ชาวโปรตุเกสเสียชีวิตในการกู้เอกราชเนี่ย ไป สามพันห้าร้อย คน พระเจ้าตากก็ผูกพันกับชาวโปรตุเกส เพราะว่า เอ่อทหารพระรักษาพระองค์ หรือว่าการก่อสร้างหรือว่าเรื่องกับคลังสินค้ากรมท่าหรือว่าล่ามเนี่ย หรือเป็นแพทย์ติดตามพระเจ้าตากก็เป็นชาวโปรตุเกส ซึ่งทำสงครามตลอดรัชสมัยรัชสมัยของพระเจ้าตากเนี่ยสิบห้าปี ชาวโปรตุเกสบางส่วนก็เดินเรือค้าขายกับชาวเดินเรือไปตามเมืองท่าในเอเชียค้าขาย แล้วก็ทำการค้ากับตะวันตกนำการค้านำชาติตะวันตกมาทำการค้ากับคนไทยในสมัยกรุงธนบุรี แต่สมัยนั้นฝรั่งยังไม่กล้าทำยังไม่มั่นใจที่จะค้าขายกับไทย เพราะว่าในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือว่าพระเจ้าตากมีสงครามตลอดรัชสมัย อืม โบสถ์สมัยแรกโบสถ์ก็เหมือนยุ้งข้าวกว้างๆเนาะ แล้วก็เราก็จะเริ่มรู้จักกับในสมัยอ่านี้เองอ่ะที่เราจะได้รู้จักกับคอนสแตนตินฟอลคอนกับมารีกิมาที่อยู่ในที่อยู่ในเรื่องที่เบลล่ากับโป๊ปเล่นอ่ะพรหมลิขิต <laughs> เป็นคอนสแตนตินฟอลคอนนี่คือพระยาวิชเยนนะแล้วก็มารีกิมาก็คือท้าวทองกีบม้าที่เอาขนมโปรตุเกสมาเผยแพร่ในไทยก็เป็นขนมทองหยิบทองหยอด พอมาถึงจากพระเจ้ากรุงธนบุรีพระเจ้าตากใช่ไหมก็มาถึงรัชกาลที่สองขึ้นครองราชย์โปรตุเกสชาวโปรตุเกสวัดซันตาครูซก็ยังรับราชการในตำแหน่งต่างๆเช่นทหารรักษาพระองค์กัปตันเรือล่ามนะขุนเทพวาจาเงี้ยการทูตอะไรต่างๆใช้ภาษาโปรตุเกสแบบอยุธยาเศรษฐกิจก็เริ่มมีเกิดเครื่องจักรไอน้ำเรือกลไฟอายุอาวุธแบบใหม่ต้องการทรัพยากรขยายตลาดไปชาติตะวันตกแล้วก็เอ้ยการขยายตลาดของชาติตะวันตกก่อให้เกิดลัทธิล่าอาณานิคมก็เริ่มจะมีสงครามมา สมัยกุฎีจีนที่ฝรั่งเข้ามาก็คือพระนั่งเกล้าจนถึงพระจอมเกล้า รัชกาลที่สามทำสัญญาค้าขายกับโรเบิร์ตฮันเตอร์คนนี้ที่อยู่ในหนังเรื่อง พรหมลิขิตนะ โรเบิร์ตฮันเตอร์ ฮันเตอร์ฮันเตอร์เนี่ยก็เลยคนไทยเรียกหันแตรก็คือเป็นมาก่อตั้งห้างหันแตรห้างสรรพสินค้าแห่งแรกในสยาม ห้างหันแตร ที่ปากคลองวัดประยูรถัดจากหมู่บ้านกุฎีจีนนะ นายฮันเตอร์ก็แต่งงานกับแองเจลิน่าซับ เป็นหญิงชาวกุฎีจีนสร้างโกดังริมคลองวัดประยูรนะ ต่อมาหมอบัตเล่ก็เช่าตึกใกล้ห้างหันแต่ตั้งโอสถศาลาหรือ เป็น โรงพยาบาลเหมือนโรงพยาบาลเนี่ยแล้วก็โรงพิมพ์ เพราะฉะนั้นกำเนิดต้นกำเนิดการพิมพ์หนังสือก็คือยุคสมัยเนี่ยสองสามหกแปด ฝรั่งบางส่วนเข้ามาใส่ในหมู่บ้านกุฎีจีนนะแล้วก็ผสานหลายเชื้อชาติทั้งโปรตุเกสสยามเขมรนมอญนะฝรั่งชาติอื่นๆเป็นชุมชนที่ยังใช้ชื่อสกุลเป็น ชาวชุมชนยังใช้ชื่อของนามสกุลอะเป็นโปรตุเกสแต่ว่าพูดภาษาไทยอืม แล้วก็พูดภาษาโปรตุเกสด้วย แต่ก็ไม่ได้ผูกพันกับชาติโปรตุเกสนะส่วนใหญ่รับราชการในกรมทหารฝรั่งแม่นปืนและแพทย์ พระคลังสินค้ากรมท่าและล่าม ใช้ ภาษาโปรตุเกสเป็นภาษากลาง ทำการค้าพวกข้าวน้ำตาลดีบุก อืมก็ต้องการแรงงานอพยพจากจีนเข้ามาที่เป็นแรงงานเข้มข้น อืม แรงงานจากจีนกลายเป็นหนึ่งในห้าของประชากรสยามและแรงงานเข้มข้นเนี่ยก็พัฒนาเป็น เจ้าของกิจการขึ้นมาในภายหลัง ที่น่าสนใจคือช่วงรัชกาลที่สี่ที่ทำสัญญาเบลริงเนี่ยสองสามแปดเก้าแปด เราทำสัญญาเบลริงกับอังกฤษกับชาติตะวันตกอื่นๆเนี่ยทำให้เกิดการยกเลิกการผูกขาดโดยพระคลังสินค้าคือไม่ได้ต้องซื้อขายกับราชการอย่างเดียวแล้ว นะมี ประชาชนทั่วไปซื้อขายกับชาวต่างชาติได้โดยตรงแต่ว่าข้อเสียก็คือมีสิทธิสภาพนอกอาณาเขตให้กับคนต่างชาติเหล่านั้นทำให้เวลาเขาทำผิดอ่ะไม่ต้องขึ้นศาลไทยเพราะฉะนั้นบางทีมันก็จะมีความไม่ยุติธรรมบางอย่างอยู่เนาะ แต่ว่าความเจริญเข้ามาเร็วทางวัตถุบ้านเมืองเริ่มเจริญรวดเร็วนะ แล้วก็คนที่ไม่ต้องขึ้นศาลสยามเนี่ยเขาจะเรียก subject หรือ subject <laughs> เป็นคนในบังคับของชาวตะวันตกไม่ต้องขึ้นกับศาลสยาม
If you go some local place, you will ever heard some people say like, "Oh, ฝรั่งมาฝรั่งมา is mean the tourist coming."
เดี๋ยวมาไลฟ์ต่อ
The church over there, uh, that's the church that we just passed away.
เดี๋ยวเราต้องออก
Like you know, jackfruit and things like that. And even today, some some sweet things that make with the egg or the yolk is also influenced by the
เพื่อนตามเดี๋ยวต้องลงไปก่อนนะ อุ้ย <laughs> มาแล้วค่ะ ไม่เก็บค่าเข้าชมพิพิธภัณฑ์แล้วแต่การบริจาคนะคะ ร้านอาหารน่ารักมาก <laughs> เราก็จะเดินต่อทัวร์ร้านพิพิธภัณฑ์กุฎีจีน ขอบคุณค่ะ
ก็ดีนะฮะ ว่าถ้าเกิดคนที่เขา
นี่นี่น้องนี่นี่เป็นนี่เป็น this Mary อ๋อ
อ๋อ
Mary hold Jesus อ๋อ
อ๋อ พระนางมารี
อ่าพระนางมารีกับ Jesus แต่ว่า
กับพระเยซู
เนี่ยเนี่ยอันนี้จะเป็นสไตล์แถวโปรตุเกสกับสเปน
อืม
โปรตุเกสสเปน we have a Mary and Jesus this style
อื
スペイン、
ม
สเปนโปรตุเกส
ポルトガルスタイル。
สไตล์โอ้
จับต้องไม่ได้
อุ๊ดอุ๊ดรู้ไหมทำไมพระนางแมรี่กับ Jesus เนี่ยทำไมถึงโปรตุเกสโปรตุเกสสเปนถึงเป็นรูป
ロジから。
รูปนี้โบลิเวียค่ะ มาจากโบลิเวีย
โบลิเวียพี่ อ๋อเหรอฮะผมเห็นเหรอฮะพี่
เขาก็จะมีความหมายเขาจะจำไม่ได้แล้วว่าอะไรทำไมต้องถือถือถือถังน้ำถืออะไร
ไม่รู้ ที่มาเก๊าก็มีสไตล์นี้
เออสไตล์อย่างเงี้ย
อันนี้มาจากโบลิเวีย
เขาต้องเรียนเป็นวิชาเลยนะคริสตศิลป์เนี่ย
อ๋อ
เออใช่มีหนังสือแต่ยังอ่านไม่จบ
อืมแล้วก็กระจกอะไรก็มี
เขามีความหมายหมด
คุณ คุณต้องมาช่วยคุณตองแล้วน้อง
โอ้ย
นั่นรักกันแล้ว
ลูกเลิกเยอะ
ขอบคุณครับอวยพรให้อายุยืนด้วยครับ
ตองนี่เนี่ยสมัยก่อนพี่ตอง แบบตั้งสาวๆนะสวยมาตลอดผมจำได้เลยพี่ตองแบบ สาวสาวๆที่เดินมานี่แบบ
คุณไทยเราหน้าตาดี
ไม่ผมจำได้
ตั้มเนี่ยก็หน้าตาดี
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้พี่ก็ยังดูดีเมื่อเทียบกับ
รูปหัวใจฮาโตะคาตาโนะ
สมัยก่อน โอเคครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ค่ะ
แล้วเจอกันนะขอบคุณ
ครับ
ได้ครับได้เลยครับได้เลย เพิ่งรู้นะว่าเขาอยู่ที่นี่แต่ว่าได้สมบัติเข้ามาใช่ไหม
ได้รูปเขามาอยู่แล้วเป็นร้อนไป
เอาไว้วันหลังก็มาดูบ้าง
เดี๋ยวนะแจงนะส่งมาให้ดู
นัดที่ตรงนั้นแล้วกัน ถ้าวันธรรมดานัดที่
ได้ได้
เขาเรียกอะไรนะ
ที่เราเคยเจอ
ที่มันมีไม่ใช่ไม่ใช่
พระรามเก้า
อันนั้นวันธรรมดาไม่ดี มันมีมันมีร้านสีฟ้าตรง
อ๋อ
เอสพลานา
อ๋อได้เลยใกล้บ้าน
ใช่ก็รู้เอาใกล้บ้านจะได้เอาหนังสือแผนที่สยามมายก
อ๋อได้
แล้วจะรบกวนแบงค์ให้ช่วยค้นให้บางที
ได้เลยได้เลย
เพราะว่าขี้เกียจค้น
เดินซอยเล็กๆ a small street lead to
ไม่ได้คุยกับเขานะแต่ไม่ได้คุยเก่า
Portuguese
เพราะเขา
Church Santa Cruz.
ผู้ชายก็เป็น นี้ เป็นลูกหลานทางคุณพวง
เป็นโบสถ์ที่เราเห็นในพิพิธภัณฑ์เมื่อกี้นี้นะคะ
ข้างบ้านก็เป็น เอ่อ บริษัทไทย อ่าวันวันก่อนยังเจอ ลูกสาววันก่อนนานแล้วล่ะ
แต่ผมไม่ได้บอกแต่ว่าคือผมมีคนบอกผมไปกินแต่ผมไม่ได้คุยกับเขาโดยตรง
เขาทำไมนะ
ไม่เขาเป็นเอเจนซี่แต่ว่าผมว่าเขาเป็นเขาไปบ้านนี้ไงเพราะว่าเขาอยู่บ้านเดียวกับบ้านนี้แหละบ้านเก่าของพี่สาว
เนี่ย ท่าน้ำเนี่ย ท่าน้ำนี่คือท่าน้ำที่ใช้เป็นท่าเรือในอดีต
ใช่ใช่
ว่าศาลาพังไปหลายรอบมากเลย
อ่าหลายรอบแล้ว
แต่ตอนนี้ตอนนี้ไม่ใช้ไม่ได้
This is old pier that used to be uh,
มันเคยมาถ่ายรูปที่ ตรงเนี้ย
long long time ago.
ครับ
เขาเขาเขาลง
ถ้าตายอะ
เออ
แม่น้ำด้านด้าน
อ๋อตรงนี้แหละตัวที่มา
โอ้
เขามามาถ่ายรูป
ขี้เกียจ
มาเทียบ
はい、昔の昔の船着き場で、
โบราณที่เรา
โอ้นี่นี่
海どこに残ってた。
เรียกอะไรอะ มือโปรเลยนะ
アユタヤまで行く
ไม่ก็จะได้เป็นอาร์ไคฟ์ไว้ว่าแบบว่า
อานนท์นี่เขามามางานพระตายนะแล้ว
ね、เหรอ
ถ่ายเพื่อจะไปดูเทียบกับรูปโบรา
เทียบ
โอ้สุดยอดเลยไม่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้คุณ
ณ
คุณจะเดินไปทางไหนคุณจะไปวัดนี้ใช่ไหม
ใช่
เนี่ย ไปนี่เลย
คิดว่ามัน มันจะได้ จบก่อนร้อนๆอ่ะ
เขายังไม่ต้องยกเป็นร้อยปีเนี่ย
ไปประมาณแบบ
หลายรอบอ่ะ
ว่ายี่สิบที่แล้วมัน
เฮ้ยคุณคุณมาก็ไปดูบ้านบ้าน
ดีกว่าเหรอ
อ่า
แล้วบ้านมิสเตอร์เจ้าของ เป็น
เจ้าของบ้านมิสเตอร์ทุกวันนี้คือใครอ่ะ
วันนี้เมฆสวย โอเคงั้นเราไม่ต้องแวะกินกาแฟแล้วเราแวะเราไม่ต้องไปแวะร้านนี้ก่อน ไปต่อก็ไป อากาศกิโนเตระ
はい。ああ、
วัดอรุณ
อืมวัดอรุณ อรุณ Temple
ไกลไกล วิ่งไปดูที่วัด ดีโยดีใช่ ก็เพราะว่าตัวตรงนี้ない
壊れ、自然に壊れてる感じ。
今これからこう修理
個人の家ですか、今は。
そうです。土地は教会の。
あ、教会のですね。
ここ、ウィンザー邸と言いますけれど、
イギリスのウィンザーと関係があるんですか？
あ名字だけイギリスのウィンザーさんが住んでたところなんですけど、こ、これはウィンザーさんが住んでいる家ではなかったです。
あ
あの、もともとウィンザーさんが住んでいるあ建物が壊れました。
あ、
これは親戚の。
親戚。
ในเน็ตมันบอกว่า อันนี้ไม่ใช่บ้านของคุณวินเซอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเป็นญาติญาติคุณวินเซอร์อยู่
ญาติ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  เนี่ยประตูเก่าคือเนียวิว
มีอะไรนะครับ ที่บ้านบ้านบ้านเนี่ย
あれが、
ありがとうございます。警察の。いろいろやるとか言って、結構。もともと、教会の教会の裁判に書いて、あの戻すことができますけど、た多分神父さんはやりたくないじゃないですか。
あ、やりたくない。
それで、軍、
け弁護士も必要でいろいろ。
軍隊の偉い人だったらなかなか
あ、もう定年じゃないですか。軍隊じゃなくて、警察。
警察の偉い人
局長レベルです。
あそういう人と
ああ、めんどくさい。
裁判してもめ、
じゃあ私こ、この店、これから来ない。
これ、これはもうひゃくねんぐらい前。
そうだろう。
早く悪くないもんね。
あります。
設計が前、何年前か。
แสดงว่าเมียเมียไทย
こう、上のこう、木の木彫りの飾りとかは、ものすごく細かくね。
で、当時はすごい色も塗ってて、ね、あの辺扉も。
อันนี้ นี่นี่บ้านเพื่อนผม อ๋อเหรอครับ
いい色だったでしょうね。
อ้าวที่เมื่อกี้คุณ
白っぽい感じなんで。
อ๋อเขาบอกเป็นคันธานนท์อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ติดมือพี่ 洪水とか、
แล้วคุณบ้าน
木は
แต่เนี่ยแล้วตอนแรกก็
ได้แต่เลย
โอ้เหรอ
เขา ไม่ใช่ เขาน่าจะเดินไปไหน เหรอ
ขี้เกียจปีน
เดินโทรหาขี้เกียจปีน
แต่วิวดีนะข้างบนอ่ะ
วิวดี
อืมแล้วแต่นนท์
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพักนิดเดียว อยู่ว่าอยู่ว่า
カフェグリ
อาหารเขาก็อร่อยนะแต่ว่ามันไม่ใช่อาหารที่สืบทอดมาแต่โบราณ
อ๋อโอเคเข้าใจ
綺麗だけど。
เขาเข้าใจทำอ่ะเขาก็เอา
で、さっき、ご覧くださいね、
มันก็มีเขียนขนมจีนโปรตุเกส
川の横の綺麗な喫茶店と言ってた。
そうそうあの最初はここで飲むつもりだったんです
Royal Award Winner ด้วย
ちょうど
ขนมจีนแกงไก่คั่ว
อ๋อพี่อยู่สำนักพิมพ์อะไรนะฮะ
ได้ฟุกุ
ไดฟุกุอ๋อโอเค
อืม
เป็นบก
ที่เป็นเจ้าของ
これは発表会。
ทำมานะพี่จบอักษรหรือว่ายังไงครับ
ที่จบนิเทศแล้วก็ไป
ที่ไหนครับนิเทศ
นิเทศจุฬาไปต่อตอนโทที่มหาลัยโตเกียว
อ๋อ อืม บางจบนิเทศพายัพจบนิเทศพายัพที่เชียงใหม่แต่ว่า
ก็เลยได้ภาษาญี่ปุ่น
อ่าจริงๆอ่ะบางอยากเข้าถาปัตย์แต่บางมีปัญหาตอนแกดแพท
อ๋อ
นั่นแหละ
ที่ห่างหายจากการเรียนการสอนมานานแล้ว <laughs>
นิเทศจุฬาก็ connection เยอะนะ
แก่แล้ว ก็ไม่ได้ค่อยคุยกับเพื่อนเท่าไหร่ ทำสำนักพิมพ์มันก็
นี่ก็รุ่นรุ่นพี่ก็ได้เป็นผู้กำกับอะไรหมดแล้ว
ใช่ใช่รุ่น รุ่นพี่
ผมไปถ่ายงานมาเอเจนซี่ปีที่สองปีที่แล้วที่พารากอนเขาก็ พี่ที่เขาเป็นเป็นเป็นว่าเป็นซีว่าเป็น senior ของ พี อาร์ ตำแหน่งเป็นอะไรวะก็ จำตำแหน่งไม่ได้ผู้บริหารในพาราในสยาม
อ่า
ที่วัดอ่ะเขาก็จบนิเทศจุฬา
อ่าใช่ใช่วันนั้นพี่ก็ไปเจอเพราะว่าไปบรรยาย
รุ่นเดียวกันหรอชื่อพี่อะไรนั่นเลยกัน
รุ่นพี่ปีหนึ่งชื่ออะไรแล้วก็
รุ่น
คนกำ กำกับชัตเตอร์กวนมินโฮอ่ะ ไม่มีโอกาส
มีรุ่นพี่ที่มันสอนแล้วจบที่จุฬาชื่อมะเดี่ยว
อ๋อ มาเกี่ยวจะเป็น รุ่น
รุ่นเดียวกัน
รุ่นพี่ ไม่รู้เดี่ยวเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้องไม่รู้แต่พี่ไม่ไม่ได้รู้จักตอนเรียน แต่พี่หานักแปลตลอดเวลาเลยกับบกอ่ะที่จะคอยอ่านหนังสือแล้วก็โฆษณาหนังสือให้อะ จริงๆน้องก็ทำได้นะถ้าเกิดอ่านนิยายเยอะ
เหรอ
ถ้าถ้าชอบอ่านนิยายอ่ะช่วยงานพี่ได้หมด พี่หาคนทำโฆษณานิยายไง
อ๋อเหรอ
อืม
บอกแม่นะเดี๋ยวผมลุกก่อนค่อยกลับมาแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำคิวบัตร
เพราะนิยายญี่ปุ่นอ่ะมันมีสองชั้นเสมอไงชั้นของ story กับชั้นของความหมายลึกๆที่เขาอยากสื่ออะ หาคนแปลชั้นชั้นที่สองไม่ค่อยเจอ
ก็จะทำงาน
รู้จักเพราะให้คนญี่ปุ่นมาเขียนนิยาย
เท่าไหร่
โอเค
เอ่อดังมาก
อ๋อ ที่ไหนครับ
เอ่อที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเขียนเรื่องเรื่องชื่อวัดอรุณเลยคาสกิโนเตระ
อ๋อ
มิชิมายูกิโอ
มิชิมา คนนี้แบบเป็นคู่แข่งที่จะได้รางวัลโนเบล
มิชิมะยูเกียวอะค่ะ ก็คว้านท้องไปแล้วนี่
แต่ต้องเขียน
ไปแล้วไปแล้ว
<laughs> คว้านท้องとても有名人
ハラキリ。
ねえ、
ハラキリขวานทอง
ฆ่าตัวตายใช่ไหม
ดูจะ
ฮาราคิริโน ビデオもあります。
ประตู เหมือนกับ
あ、あれらしいですね。
ประตูโบสถ์
はい。
อ๋อเนี่ย
YouTube とかで。
ประตูโบสถ์
จะจะแปลกนะเพราะว่า
เห็นป่ะ
สมัยก่อนเขาใช้เรือ
อ่าแต่เมื่อก่อนเนี่ย
เขาคิดว่าเขาเป็นลูกของจักรพรรดิหรือ
สวยมาก
หรือยังไงเขาถึง
The old door
ไอโอดอเดโอ
ต้องฆ่าตัวตาย
อานุนคือ
なんかว่าจะเป็นรักประเทศญี่ปุ่นมากมาก
เขาบอกมีคนอยู่
อ๋อ
มากไปอะไรอย่างเงี้ย โปลิสแต่ถ้าว่าจะไปยอมแพ้
นั่นนั่นนั่นคือนี่คือ
เหมือนกับความรู้คิดเหมือนคน
ไม่ใช่ แต่เดิมแต่เขาทุบ
นี่
สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ทุบ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับมันมันจะเป็นทหารอะไรอย่างเงี้ยเออ
ได้ นี่เขายกแล้ว ก่อนมันเตี้ย
อ๋อ
มันน้ำมันท่วม
ใช่
เขายกขึ้น
เขาถีบแล้ว
ดีแล้ว
แต่แต่ไม่รู้ว่าเขาถีบ
เขาดีแล้ว นะ yes, it flooded, so they lift up the house, the whole house.
อืม
ก็ก็เลย
อนุรักษ์
บันได yes, it it the level it used to be that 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 fair,
อ๋อ
yeah.
โหก็เก่งเนอะยกขึ้นไปยังไง
ยกได้บ้านไม้เนี่ยยกสบายเลย บ้านไม้เนี่ยดีดขึ้นสบายเลย
ยกได้
ยกโอ้สบายเลยบ้านไม้ยกข้างหลังเลย
ยกขึ้นทั้งหลัง
ยกได้ยังไง
<laughs>
คนคนคนญี่ปุ่นยังย้ายบ้านทั้งหลังได้
ใช่สถานีรถไฟญี่ปุ่น
ใช่ยกย้ายไปเลยข้างหลังเลย
โอ้ย โอ้ยยกบ้าน
ไม่คุณจะ
あ、そうです。
อุ้ยโทษค่ะ วันนี้ต้อง bye bye ก่อน bye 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 bye.